ได้ข่าวว่า แปด วี สอง มันเอาประดับเข้าได้แล้วไง ไอเราที่ซื้อประดับมาเยอะๆแล้วไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยก็ไม่พลาดนะคะ เอาละค่ะก็โหลดเข้าแบบมาแล้วนะคะก็แบบหมู่บ้านริมทะเลสาบ อยู่กับน้องเกรซคนดีคนเดิมนะคะ แต่รอบนี้มาด้วยชุดตรุษจีนนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนของแท้ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เราอัดไปตั้งแต่ตอนที่เขาให้เอาประดับเข้า แปด วี สอง ได้ประมาณช่วง สองสาม วันแรกเลยมั้งหลังจากที่อัปเดต แต่ว่าอย่างที่เห็นค่ะมันเป็นคลิปดองนะคะ ปัจจุบันเนี่ย พี ซี มันมี Engine ใหม่นะคะ ที่เอาไว้เข้าเล่นเกม ซึ่ง Engine ใหม่เนี่ยมันภาพสวยกว่า Engine เก่าเยอะเลย แบบก็ไม่เยอะขนาดนั้นหรอก แต่คือมันก็สวยขึ้นอะทุกคนมันคมขึ้นอะแต่ว่านี่ยังเป็น Engine เก่าอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปดอง <laughs> แล้วก็เหมือนเขาจะ optimize มาให้ดีขึ้นด้วยนะ เพราะว่าปกติ พี ซี เราเนี่ยปรับสูงสุดได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะ เพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นไป ศูนย์จุดแปด เนี่ยมันจะเริ่มกระตุกละ แต่พอเป็น Engine ใหม่เนี่ยก็รู้สึกเหมือนปรับสูงได้โดยที่มันมันไม่ได้กินเครื่องขนาดนั้นน่ะว้ายดูน้องอีไลสวน แล้วก็คลิปนี้อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเราไม่สบาย มันจะแพ้อากาศละมั้ง เสียงก็เลยกลายเป็นเป็ดเลย บางคนอาจจะไม่รู้สึกเพราะปกติเราก็เสียงเป็ดอยู่แล้วก็อ้าวแย่จัง ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จะได้ไม่กลายเป็นคนเสียงเป็ดแบบนี้ มาอีไลลูกเขาวิ่งหนีน้ำแล้วใหญ่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอืมต้องบิงเก็บนั่นแหละ นกเข้ามาแล้วด้วยเราบิงให้เขาไม่ทันตั้งตัวเฉยๆนะคะ จะได้ใส่นกไม่ทันไว้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเพิ่งกลับมาเล่นนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปสักพักใหญ่ ภารกิจค่อนข้างรัดตัว ก็เลยจะมีจุดที่เล่นเอ๋อไปบ้าง โปรดอย่ารำคาญฉัน <laughs> ว่าไงคะสุดหล่อขอฝากไว้สักหนึ่งแผล ได้สักสองแผลจะดีมาก มาเลยเครื่องอะมาแค่นี้แหละเดี๋ยวกลับไปเฝ้าไปซื้อของต่อละบ๊ายบาย โหคีเขาเอาเครื่องตรงซากไม่ได้ก็เอาเครื่องตรงเรือเล็กต่อเลยอะไม่เอาไม่ให้ อ้าวด้วยความที่สภาพก็คือเพิ่งโหลดเกมกลับมาเล่น ปุ่มก็เลยยังเซ็ตไม่เรียบร้อยดีนะคะ นี่คือกด <laughs> กดเปลี่ยน skill ขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้จะกดส่งเก้าอี้ส่งข้อความด่วน เราซื้อเป็นน้ำเขียวมาก่อนดีกว่า เพราะว่าเราจะปล่อยให้ hunter เดินช้ากว่า sur ไม่ได้ เวลาว่ายน้ำก็จะแบบว่าน้องเกรซ speed boat อะ you know ว่ายแล้วมาลุมตอมมันใหญ่เลยอะไรเนี่ย น้องอีไลเป็นของฉันพวกคุณอย่ายุ่ง นี่มันเป็นเรื่องของพวกเราสองคนพวกคุณไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ว่าแล้วว่าคีต้องใส่นก ไม่งั้นก็อมนกจนตายอะย้อนกลับมาเล่นที่เดิมอีกแล้วโอ้ลมเสีย ลากใส่เครื่องเพื่อนหน่อยก็ไม่ได้ไอ้หนุ่มนี่อองน้ำแปะ โอ้ยอะไรมันจะมาเยอะขนาดนั้นอีไลหนูเนื้อหอมขนาดนั้นได้เหรอลูก ผู้ชายสามคนเลยนะมันรุมช่วยหนูคนเดียวอะนานมาอีกคนนึงละไอ้ผู้ชายขายโดนัท โอ้ยมันมาขายไม่พอมันมาดึงโดนัทน้องเกรซด้วยเร็วที่สุดไอ้นี่ก็เล่นจรวดป๊าบไปได้ยังก่อนที่น้องเกรซจะส่งกริ้วไปมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าน้องเกรซจะไม่มีตัวทอง แต่นั้นเป็นหมายความว่าคุณจะสามารถรังแกน้องเกรซได้นะคะน้องตั้นมันยืนหลบอยู่หลังไม้ น่าจะวางทันนะ อุ้ย อันนี้คือวางทันไหม อันนี้คือตีโดนคนหรือตีโดนอะไร เอาตีโดนอีไลตีโดนคนเก่า คือวางไม่ทันอะไรแต่อีไลเขาติดแอนิเมชันล่วง เราที่กดตีไปมั่วๆก็เลยตีโดนน้องเฉยเลย เกิดสถานการณ์ที่เราสับสนเล็กน้อย น้องอีไลปิวไปแล้วนะคะ เราก็เลยแวะมาพักซื้อของสักหน่อย เราซื้อน้ำแดงกับน้ำเหลืองมานะคะ จะได้เป็นน้องเกรซที่ full buff แข็งแกร่งและเบ่งกล้าม โหเพื่อนเขาไล่ได้ที่หลังเรานะแต่ว่านักข่าวเขาบินไปพร้อมอีไลเราเฉยเลยอะเพราะทุกคนมารุมช่วยอีไลกันหมดเลยไม่มีใครไปช่วยนักข่าวสักคนเขาก็เลยนั่งเฟสเดียวตายน่าสงสารสุดๆเหมือนจะใช้เกราะไปแล้วนะวิ่งหนีอะไรมาเอ่ยไม่น่าถามไม่ได้ลุมนะครับไม่ได้ลุมเขาวิ่งมาหาผมเองนี่นะผมยืนสองเครื่องอยู่ดีๆแล้วผมผิดตรงไหนโอ้เครื่องไหลเป็นน้ำปลาร้าเลยทุกคนขนาดมีคนมารุม โอ บี กันเยอะนะลูก้ายังช่วยเก็บเครื่องที่เขาปั่นค้างไว้จนหมดเลยมะเร็งเนื้อร้ายจริงๆไอ้เด็กคนนี้ออกไปไม่ให้ปั่นเครื่องนี้ของฉันฉันฉี่จองฉี่จองนี่เนี่ยพังของเล่นเด็กด้วยบูบีสวัสดีจ้าพ่อจิตรกรน้อยมาเอาอะไรเอ่ยแอบวาดรูปเหรอแอบวาดรูปอะไรขอดูด้วยขอดูด้วย อืมไอเด็กคนนี้มันรู้ดีมันทำให้เราดูโง่มันทำให้เราดูโง่ไปไหนไปไหนฮะฮะมาชดใช้เลยชดใช้บาปกรรมที่ทำไว้ที่ทำให้ฉันดูโง่อุ้ยรูปใครเนี่ยดูโง่จังเลยหน้าตาเหมือนคนบิงว่าวเลยนะอืมซึ่งไม่ใช่เราหรอกหยุดดิ้นรนหยุดขัดขืนนี่คือน้องเกรซดีมากแกทำให้ฉันดูโง่ฉันก็ทำให้แกดูโง่ด้วยการฉีดน้ำหอมในแผลสุดท้ายยังไงล่ะทีนี้เราดูฉลาดขึ้นมาบ้างหรือยังคะเครื่องหัวเรือมีคนปั่นนะเครื่องตรงกลางก็มีคนปั่นเรามาไล่ตรงนี้ก่อนสวัสดีจ้าเพื่อนสาวคนสวยของเราเราจะขับไล่มะเร็งเนื้อร้ายที่คอยกัดกินเราสองคนมาตลอดทั้งเกมเอาไปแช่น้ำที่ไหนมาเนี่ยลูก้าทำไมน้ำมันขึ้นขนาดนั้นชนทีเดียวก็แตกแล้วอ่ะคืออะไรแล้วลูกรักบี้มันไม่ได้มันไม่ได้มันต้องหอมลูกทีนี้มันเป็นเป้านิ่งเลยไงอิ่มหนำสำราญเสร็จอร่อยเอ็นดูไม่มองหลังไม่มองหน้าไม่มองสักอย่างหนึ่งนั่งไปก่อนนะคะคนเก่งมีคนมาเข้าเครื่องอีกแล้วไอ้ไอ้นอตันโอ้ยหนอเราล้อมเครื่องไว้เลยแล้วกันเราจะกลับไปเก้าอี้จิตรกรอยู่แล้วด้วยยังนะยังไม่ออกนี่อ้อมขนาดนี้แล้วยังไม่ออกอีกเหรอนุ่มไม่ให้ปั่นตรงนี้มันเป็นพื้นที่ห้ามปั่นพื้นที่ของดิฉันดิฉันฉี่จองไว้แล้วคุณไม่ได้กลิ่นฉี่ของดิฉันเหรอเข้ามาเลยหนุ่มน้ำรถมันไม่ทันมาเร็วมาเร็วเข้าวงน้ำมาป๊าบนั่นแหละแตกหนึ่งมาดีอุ้ยเผลอกดพุ่งไปทีนึงด้วยความโลกไม่กดนะคะไม่กดตัวทองยังอยู่ในสถานะว่ายน้ำอยู่เลยยิงปืนทำไมก่อนฉันตีไม่ได้คุณรู้หรือไม่มีอะไรใส่มาให้หมด ว้ายโดนัทอันนี้ต้องกดละถึงมันจะสตันไม่นานแต่ฉันก็ไม่อยากโดนสตันในจังหวะนี้เรียบร้อยจังหวะข้ามหน้าต่างสุดเสียวมาเลยพ่อหนุ่มจิตรกรน้อยเปิดสองนะคะนะคะนอตันไปไหนแล้วล่ะ ไม่ได้ปั่นเครื่องด้วยนะไปซื้ออะไรฮิวหัวใจหรือเปล่าพ่อหนุ่มเพื่อนก็ดีจังช่วยเราโซนเครื่องตรงนู้นด้วยอ้าวเดี๋ยวนะนอตันมันโดนไม้อยู่นี่หว่าเราเพิ่งเห็นโอ้โหฉันดูโง่เลยทีนี้อ่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะมีคนมาช่วยแล้วนะคะเป็นเอมิลเอมิลมีน้ำหอมเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีดแผลเขาก็ได้ อืมเจ็บอีหลีไปค่ะไปไหนก็ไปมีใครจะมาอีกไหมเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาแบบนี้ยิงเลยยิงนั่นแหละค่ะสุดอย่างยอดดีเลยค่ะแบบนี้ดิฉันจะได้เรียกค่าเสียหายคุณไม่มีสิทธิ์ยิงแล้วดิเพราะดิฉันจะขับชนคุณอีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งอย่าหนีนะคะชดใช้มาเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเนี่ยคุณชดใช้มาแค่นี้ไม่ได้นะคะเราต้องมีเอ่อค่าเยียวยาผู้เสียหายนะคะดิฉันถูกยิงด้วยเอ่อกันและกันนะคะถึงสองกระบอกจากคุณมันแค้นค่ะมันแค้นมันฝังไม่ลืมเก้ามมมันฝังอยู่ในตัวฉันถึงสองเม็ดเขาเรียกเม็ดหรือเปล่าดิฉันไม่รู้ แต่ที่ฉันรู้คือดิฉันแค้นค่ะ แค้นมาก มันแค้นนะมันแค้นโหเอมิลโดนน้ำเยอะจังไปทำอะไรมา ดิฉันไม่ได้ไล่คุณด้วยซ้ำเขาโดนเพื่อนไล่แล้วก็เดินเล่นในน้ำจนเพลินเหรอ หรืออะไร <coughs> เท่าที่ดูตอนนี้ยังยังไม่สั่นนะ ยังไม่มีเครื่องไหนสั่น ข้างหลังตรงนู้นก็ยังไม่สั่น ไม่ปั่นกันเลยเหรอ หรือเครื่องสุดท้ายแล้วนะ หรือว่าจะรอหลุม เออ นั่นน่ะสิทำไมเขาไม่ซื้อแฉลงกันนะ อืม จะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ยเครื่องตรงนี้ ยังอุตส่าห์เชื่อมเครื่องมาอีก อ่า เจอละ เจอคุณอยู่หัวเรือแล้วนะคะ เครื่องยังไม่สั่นแต่ว่าเห็นเงา ใครเอ่ย ใครมาแอบหลอยตรงนี้ คุณศาสตราจารย์หรือว่าลูกาจู ลูก้า ใครให้ปั่นก่อน ไม่อนุญาตให้แตะต้องเครื่องแหมโดนเจอตัวแล้วทำทีจะวิ่งไปช่วยเพื่อน แฉลงขึ้นแล้วศาสตราจารย์คงเป็นคนซื้อแหละ เออใช่จะว่าไปในอะไรนะในอัปเดตใหม่หลังจากที่เขาอัปเดตมา เห็นว่าตอนเริ่มเกมอ่ะเซอร์กับฮันเขาจะมีเอ่อกระเป๋าติดตัวเลยนะ ซึ่งสำหรับฮันมันมันค่อนข้างเฉยๆ แต่ว่าสำหรับเซอร์มันคือแบบว่ามันช่วยได้เยอะมากเลยนะ ปกติถ้าเกิดสมมติเราเป็นเซอร์ที่โดนไล่คนแรกใช่ไหม แล้วเราก็โดนซ้ำไปเรื่อยๆ เราจะไม่มีโอกาสได้ซื้อของเลยนะ แล้วเราก็จะแบบรวยยันบินอะแต่นี้คือเขามีโอกาสที่จะซื้อแบบของได้หนึ่งอย่างจากในกระเป๋าที่เขาไม่ติดมาตั้งแต่ต้นเกมเพื่อช่วยเขาแบบว่าหลบหนีจากการถูกซ้ำในเฟสสองเฟสสามอะไรแบบนี้ ส่วนฮันมีติดตัวมันก็มันก็ดีแหละ ถ้าโดนเซอร์ลุมมากๆก็อาจจะไม่มีเวลาไปกดตู้โทรศัพท์ไปซื้อน้ำยาสักขวดเลยก็ได้ แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าแบบว่าการที่เซอร์มีโอกาสซื้อลูกล็อบบี้หนีในการในการที่แบบถูกตามซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วแถมตอนซื้อแฉลงมันเห็นหลุมด้วยน่าเกลียดสุดๆ อันนี้ก็คือเป็นตอนที่เราเล่นก่อนอัปเดตอันนั้นจะมานะ ก็เลยไม่ได้มี backpack ตอนเริ่มเกม มากดเกาะ เอาอีกกดอีก นั่นแหละค่ะเก่งมาก กินเสียบเลยแหมแล้วเล่นไฟวิวไปด้วยพ่อหนุ่มคนนี้ โอ้โห เราวิ่งกลับมาให้ซ้ำสองแผล สุดอย่างยอด โอ้ยแล้วลูกรักบี้ ถามจริงคิดว่าจะหนีจากน้องเกรซไปได้หรือคะหรือคะหรือคะใช้จนหมดลูกซะด้วยบอกเลยว่า stun นานน่ะเราเป็นเป้านิ่งน่ะ อร่อยเลยนะป้าบเรียบร้อย ทีนี้ก็เก็บครบแปดคนแล้วสินะ ไม่ปล่อยค่ะ คนนี้ไม่ได้ตรงสเปคฉันเขาไม่ได้โชว์เอวให้ฉันดูว่าเขาเอวดีขนาดไหน เพราะฉะนั้นเชิญนั่งเก้าอี้ ยิ่งไปกว่านั้นเรามาจีบเพื่อนเราดีกว่านี่ เป่าแคนให้เพื่อนฟังรำสวยๆจบหนึ่งเกม มาต่อกันอีกหนึ่งเกมนะคะ แต่ว่าเกมนี้เราเป็นเกอิชานะคะ มาใน skin ที่น่าจะของจีนละมั้ง ไม่รู้แหละ แต่ว่าคลิปนี้เราคุมโทนจีนนะคะ เพราะเป็นวันตรุษจีนนั่นเอง ที่ไม่รู้ว่าจะว่างตัดคลิปลงทันช่วงตรุษจีนไหมอะนะ <coughs> เจอรอยเท้าแล้วค่ะทุกคน เป็นรอยเท้าของของเอมม่านะคะ ก็ก็ได้ได้อยู่ ก็ไม่ได้ระยะขนาดนั้น ก็แค่มีเกาะแค่นั้นเอง ก็ก็โอเค แต่ก็อยากได้แบบว่าลูก้าทนายหรือคนคอนหรือ mechanic อะไรอย่างงี้มากกว่ามีแต่ตัวปั่นให้ตาดิ แล้วเรามาเจอไม้แรกที่มันไม่ใช่ตัวปั่นไง เพื่อนเจอเป็นนอตันกับไอ้เจ้านักเขียนนิยายนะคะ บอกเลยว่า ไม่มีใครเจอตัวปั่นเลยครับผม เครื่องไหลแน่นอน อย่าเอมม่าอย่าอย่ามาเล่นลิ้นกับฉัน อย่ามาเล่นลิ้นกับฉัน หล่อนไม่มีสิทธิ์ไปเล่นที่ไหนก็ได้อะเอมม่าที่มันไม่ใช่ที่กำแพงสูงๆอะตรงนี้ก็ไม่เลวนะ พับไม้เอมม่าพับดิ นั่นแหละหนึ่งแผลฟรี โอ้ยืนเลือกเกาะ ถ้าเขามีเกาะอย่างนี้เราไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง ค่อยๆให้เขาเดินไปแล้วเกาะเขาหายแล้วค่อยพุ่ง อ่ะอ่ะทำลายแผงไม้เอาเงินก่อน หิวเงิน โอ้ของเพื่อนล้มแล้ว ล้มไวจัง ถือว่าก็ยังไล่ได้กันทั้งคู่นะคะ ไล่ค่อนข้างเร็วเลย โดนไปหนึ่งเครื่อง ช่วยกันปั่นละมั้ง เพื่อนอาจจะได้ห้องวีนะนั่นน่ะสองชั้นน่าเราเห็นนะ หัวขาวๆวิ่งผ่านไปใครเอ่ย ลูก้านะคะ โอเค งั้นจับคนนี้ลงห้องวีแล้วก็ไปเอาลูก้าเลยดีกว่า ลูก้าจ๋าปั่นอยู่นี่นี่เอง โอ้โห ปั่นกันสามคนเลยเหรอถามจริง โอ้เครื่องไม่เสร็จขนาดนั้นเลย ซอยยิกยิกลูก้าหยุดอย่าเล่นลิ้น อย่าเล่นลิ้น โอ้โห มันช็อต ช็อตก็บิงใส่เลยสิคะ อีกแผลเดียวลูก้าขมอนขมอนยังเหลือเวลาอยู่ ขออีกสักแผลหนึ่งนั่งสักหนึ่งเฟสได้ไปลูก ถือว่า ถือว่าเห็นใจกันที่มีตัวปั่นทั้งสี่ตัวหันทั้งสองตัวไม่เจอตัวปั่นเลยสักคน ต้องรีบจับลูก้านั่งเลยนะคะ เพราะว่าเราเห็นคนวิ่งไปละ ไอ้ทนาย ไอ้ทนายชุดเขียวฉันเห็น อยากเอาลูก้าไปลงห้องวีด้วยจัง แต่ไม่น่าทันหวาดกลัว ขึ้นบอขึ้นมาสิ ฉันรออยู่ โอ้ รีเฟกช้ามาก เอาแผลทนายก็ได้ โอ้โห อยู่นี่เองหล่อนเอมม่า ฉันเกือบทำหล่อนหาย มาเอมม่า ได้เวลาตายของหล่อน เฟสสองใช่ไหม จับนั่งอันนี้แล้วเราก็จะไปซื้อของสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดินช้ากว่าเซอร์ มันปั่นกันเสร็จไปสี่เครื่องแล้วว่าตอนนี้คือรวยกันเละละ มีตังค์ซื้อน้ำยา speed แล้วแน่ๆ มันจะเดินไวกว่าเราไม่ได้ ไปซื้อน้ำยาแป๊บเดียวมันช่วยกันแล้วอะดีนะที่เรายังเห็นว่าเขาไปทางไหน เอ็มม่าหยุดดิ้นรน มันถึงเฟสตายของหล่อนแล้วได้เวลาตายของหล่อน มนุษย์นั้นเกิดมาเพื่อตายอะ you know โอเค เก็บเอ็มม่าเสร็จแล้ว ไปหาลูก้าต่อดีกว่า ดิฉันมั่นใจว่าเขาต้องปั่นอยู่เครื่องนั้นอย่างแน่นอน อืม ปั่นกันสองคนซะด้วย แล้วก็ผ่าเครื่องมาก่อนนะเด็กนี่มันรู้เยอะเหลือเกิน ลูก้าจ๋ากลับมานั่งเก้าอี้สบายๆกับม้าดีกว่านะ น่าจะไล่สบายอยู่นะ ลูก้าไม่มีของอะไรเลยอะดูจากตรุดที่เรียบเนียนนั้น แต่สุดท้ายแล้วลูก้าได้โปรด ได้โปรด โอ้โห ต้องบิงแล้วแหละ ต้องบิงแล้วแหละ จ่ายบิงให้เด็กนี่ไปสองครั้งแล้ว ให้ตายเลย นักเขียนนิยายไม่มีกันและกันนะคะ ไม่กลัว อย่ามายุกยิกใส่ ฉันเห็นว่านายไม่มี ไปไหนก็ไปไป <clears throat> โอ้โห แล้วจุดเลย น้ำหอมเขาล้มแล้วมั้งเขาถึงจุด มา มีใครจะช่วยไหม ตาแดงนะ กลัวหรือไม่ ไม่กลัว อ๋อแล้วทำให้ฉันดูเป็นคนโง่อีกแล้ว ใครก็ได้ เอาใครก็ได้ ตีใครก็ได้ นักเขียนนิยายได้ไปสองแผลนะคะ ตีทีเดียวล้มละคนนี้ จะได้ของแถมหรือเปล่า โอ้โห ดึงดูดหัวใจขนาดนี้ต้องได้แหละ ไอ้หนุ่ม มานี่มา อยากได้ขนาดนั้นก็จัดให้ แต่เหมือนจะไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไร โอเค คนนี้ไปวางก่อน คนนี้ตายแล้วนะ มาเก้าอี้ อ้าว หนุ่มมาเอาอะไร เออ หนีไปเองคนเดียวไม่ชอบ นี่เลย รักเพื่อนนักก็ไปอยู่ด้วยกัน ตรงนั้นเห็นนะ คนคอน จะมาแอบลอยประตูเหรอคะ มาเอาอะไร โอ้ แล้วมีน้ำหอมด้วยไง น่าจะนานนะคนนี้ โอ้ยเพิ่งจะตีเข้าเนื้อไอ้คนคอนไปได้แค่แผลเดียวมันช่วยกันอีกแล้วอะเลิกวิ่งหนีกลับไปนั่งเก้าอี้อย่างสงบเสงี่ยมและเป็นเด็กดี ซื้อน้ำส้มมาด้วยแล้วกันจะได้ตายไวๆขี้เกียจเฝ้า เอาน้ำเหลือง น้ำเหลืองยังไม่ได้ซื้ออีกเนี่ย แล้วก็น้ำแดงค่ะ ว้าว เพิ่งจะมา full buff ตอนนี้ ช่วยกันอีกแล้ว ช่วยกันเก่ง นี่ก็ดิ้นตายสู้มือดีเหลือเกิน นอนเรียบร้อยเฟสสุดท้าย ไป หูขึ้นแถวนี้แฮะ อ้าว อะไรเนี่ย โอนเงินมากเลยฮาฟมองไม่เห็นเลยฮาฟจะมาซุ่มรอแอบร่อยช่วยเพื่อนเหรอฮาฟมันช่วยไม่ได้หรอกนะฮาฟปึ้งแถวโรงงานก็หูขึ้นเหรอ อยู่ไหนเนี่ยเหลืออีกสองคนสุดท้ายนะคะ หรือว่าจะไปแอบหลอยประตูก็เป็นไปได้ เหมือนเพื่อนจะเจอน้ำหอมแล้วนะ อ่านี่ไงเจอทนายละ โอเค คนละคน คนละคน โอ้แล้วมันมีไม้มายากลไง อีกอันนึงน่าจะเป็นปืนนะคะ เห็นเป็นบ้องเลย ตอนนี้ก็คือกำตัวทองแน่น พร้อมยิงดิฉันก็พร้อมกดนะคะ บอกไว้ก่อน ประตูเหมือนจะยังไม่เปิดนะคะ โอเค ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ อยู่นี่ เขากดไม้กระทาแล้วชอบเดินสวนแฮะ กอบกุมความหวังสุดท้าย เราไปกดรหัสประตูเยี่ยมเลย ยิงปืนให้ด้วย สูตรอย่างยอดไปค่ะ จิกหัวขึ้นมาฮันนอเราก็จบแมตช์ที่สองไปนะคะ เย้